แล้วสับมาตรงนี้โดนไป 2 แล้วเสีย flick เหมือนกันสำหรับตัวของคลาวแต่ว่าค้ำสุดรู้ว่ายืนไม่ไหวแน่นอนสำหรับตัวของชิปแต่ว่ารับให้หมดตัวของกว่าโดนสุดทุกอย่างช็อกมาแบบนี้ยกรอยมารับได้อยู่แต่ว่าพี่เบิร์ดแล้วเจอซีข้างหลังเฉยเลยสำหรับตัวของไรเบิงทำได้คมๆแบบนี้น่าจะได้สวนแล้วครับทางฝั่งของ
แล้วเบิร์กอะไรจะออก พี่เบิร์กเจอสี
SGP ทุกอย่างทุก skill มาสตาร์มีโอกาสโดนรวบมากๆตรงนี้หมุนมาสตาร์เหมือนจะลึกเกินไปแล้วรวบมาพี่เบิร์ดตัดมาแต่ว่ายังโดนซีซีตรงนี้รับไม่ได้อยู่สตาร์ร่วงลงมาแล้วแล้วส่วนซี
ตาก่อนอ้าวสตาร์ท แล้วโดดแล้วด้วย เบิร์กหาอยู่
มีโอกาสโดนแน่เบิงรอยำกระหม่อมอยู่แล้วตรงนี้ไล่เหยียบมาตายแน่นอนแต่ว่าน่าจะมีการสับเกิดตรงนี้ยื้อมาไว้ได้อยู่ครับ
เราย้ำรอ
ไล่เหยียบเข้ามาแต่ว่าหลอดสีเขียวตรงนี้มีเยอะกว่า SGP ตรงนี้ตั้งรับแล้วหล่อสวนตามสเกลตรงนี้เล่นจังหวะมาตรงกลางก็เล่นกันอยู่กับจอเล็กๆแต่ว่าเจอตรงนี้ครับเซตบอกมาดิมาดิผมไม่แคร์ดิเองผมแบกเองรอเหยียบอยู่จากฝั่งไรเบิงแล้วตรงนี้สับสวนมาไล่โตโร่มาแบบสุดๆแล้วรอยกลอยแต่ว่าตรงนี้กดตัวแข็งตัวทองยื้อไว้ได้อยู่อีกนิดจังจ่าย damage ตรงนี้แต่ว่าเหลืออยู่คนเดียว3คน4คนตรงนี้ไล่มายังยื้อไหวอยู่หรือเปล่าสกัดพี่เบิร์ดเองพยายามมองอยู่เอาช่วยเพื่อนดีไหมเพื่อน
ทีเดียว
ไม่น่าจะช่วยไหวแล้วครับยื้อให้สุดแล้วสับทุกอย่างสับเกิดมาสับไม่ไหวจริงๆตรงนี้ฮะสับสนไม่ก่อนนะฮะวันสตาร์อีสปอร์ตแล้วไปค้ำอย่างนั้น
แข็ง
CC มีจริงแต่ว่า damage อยู่ไหนค้ำฟรีอยู่คนเดียวแต่ว่าซีซอยฟรีมามากๆพี่เบิร์ดรอจังหวะสะบัดกลับมาแล้วไล่ต่อยมาด้านหลัง
ต้องออกแล้วครับ
damage ของเซตจ่ายมาหนักมากๆฮะตัวขวาต้องพลิกถอยทันทีพี่เบิร์ดรอสับของอยู่แล้วสับสองเป็นสับแข็งมายื้อไว้ก็จริงแต่ตัวหอกตรงนี้อีกพยายามยื้อไว้สับเคียวด้วยสับพี่เบิร์ดแต่ว่าเอาสุดตรงนี้เหมือนจะไม่ไหวแล้วเป็นยืนค้ำให้ข้างหน้าต้องแตกพ่ายแล้วสำหรับตัววันสตาร์อีสปอร์ตไล่มาจาก
โอ้โหดึงสวย เอา แล้วปิด
SGP เกมนี้ไม่ปล่อยกับคลิปที่เข้ามา3ทางซีกดแข็งตรงนั้นยื้อไว้แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีสับเคียวมาสับทุกอย่างแล้วพยายามที่จะยื้อแต่ว่า SGP ไม่ล้มสักทียังอยู่กัน5คนเหมือนเดิมไล่ไปถมไปที่บ้านเหลือแค่คนเดียวแค่โตโร่คนเดียวคนสุดท้ายสำหรับพี่คลาวเท่านั้นเองครับแล้วเกมนี้ต้องยอมจริงๆว่า
โอ้โห
SGP ดูดีกว่านิ่งกว่าและเหนือกว่านำไปก่อน1-0 นะ